นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามวิถีประมงท้ายเขื่อนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ติดตามกับนักข่าวพลเมืองสาขาวิชาสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
บ้านหนองโน หนึ่งในชุมชนที่ทำการประมงในพื้นที่ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยสภาพแวดล้อมของชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนลำปาว ชาวบ้านหนองโนจึงมีความรู้และความชำนาญในการทำประมง
มาก็มาใส่ไว้ใส่ไปนำฝั่งหม้องใดเป็นตามีปลาเราก็ใส่ แล้วตื่นมาก็ตี 4ตี 5ช่วงพอดีมายาม ปลาสร้อยปลาขาว ปลาอีแป้ง นี่ก็ปลาอีแป้งน้อยนี่ <laughs> ซุมนี้ก็เฮ็ดปลาดาวซุมปลาขาวนี่ เฮ็ดปลาวงปลาดาวส่งกรุงเทพ
นอกจากปลาที่ได้จากการวางมองหรือตาข่ายดักปลา ปลาอีกชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมกันมาก คือปลาแก้ว ที่ได้จากการใช้อุปกรณ์ที่ชาวบ้านเรียกว่า ดาง โดยใช้เพื่อหาปลาแก้วตั้งแต่เช้ามืด
ได้มาแล้วเราก็มาคั่วนี่มาแช่น้ำแข็งแล้วมาคั่วนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดแบบนี้การคั่วนะ แล้วก็ไปเฮ็ดแล้วแล้วเราก็ล้างล้างสองน้ำสามน้ำพุ่นละแล้วเราก็มาใส่น้ำสายสู้ล้างออกให้มันขาวตัวใสบ่ให้มันแดง เราก็มาปรุงปรุงแล้วเราก็ไปตาก ตากแล้วแล้วเราก็ ใส่ เฮ็ดเป็นดาวขึ้นสี่แดดห้าแดดพุ่นละแห้งๆคักๆพุ่นละ เราก็จังเอาไปแพ็ค เขาดันลูกค้าโทรมาบอกสั่งเท่านั้นพันเท่านี้พันเขาก็ส่งไปให้เขาเจ้า ยามเขาเจ้าได้อีกเขาเจ้าก็สั่งอยู่ว่าปานนั้นล่ะเขาเจ้าเอาไปขาย นี่ละปลารุ่นนี้ล่ะนี่
การประมงพื้นบ้านนอกจากจะเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กับน้ำ อยู่กับธรรมชาติแล้ว ยังมีความสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหาร และเศรษฐกิจของชุมชน นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน